ในช่องในคารมีพีทนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวโทรศัพท์ที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นกับรุ่นนี้เป็นอย่างมากเอาจริงๆคือตื่นเต้นมากนะครับก็คือซัมซุงกาแล็กซี่ซีฟินะครับนี่กาแล็กซี่ซีฟิปสามห้าีนะครับวันนี้เราจะมาพรีวิวกันเนาะซึ่งเป็นโทรศัพท์ที่เอาจริงคือตื่นเต้นมากๆแล้วก็เป็นโทรศัพท์ในฝันเลยนะในเครื่องนี้นะครับเป็นในฝันจริงๆเพราะว่าผมอยากได้มันตั้งแต่ Galaxy C f ่รุ่นแรกแลวนะครับถ้าคนไหนเคยเห็น ผมนี่นี่นะครับที่ผมแบบถ่ายคราเนี้ยถ่ายลง IG Story ในเมือ่อไอเมื่อที่ผมถ่ายไ G ีวิดีโอเมื่อนานมาแล้วนะครับเนื่อประมาณปีที่แล้วเนาะที่ตอนซีฟิปเพิ่งมาขายในไทยแล้วทิชเชอร์ผมเนี่ยพอดีครูที่สอนผมลงในพิเศษเนี่ยเขาซื้อมานะครับเขาอ่ะให้ผมลองโพลงไอจี IG ลงเฟซดีอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากรู้ว่าคนเขาคิดเห็นกันยังไงนะครับนี่เลยก็มาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วรุ่นนั้นจริงผมอยากได้แต่ติดว่าตอนนั้นซอนซูงซีฟิปมันมันเป็นรุ่นแรกไงผมก็ ไม่กล้าเพราะว่ากลัวมันพังนะเลยก็อ่ะงั้นผมเลยก็มานี่นะครับฟีซีฟิปสามไม่้เป็นรุ่นพัฒน,นาแล้วแล้วผมลองไปลองเล่นที่สูตรเนี่ยจอมันแข็งขึ้นเยอะนะครับเลยก็โอเคงั้นซื้อมานะครับนี่นะครับก็จะเป็นตัวแพคเกจจิ้งของเจ้า Galaxy C ี3 5G ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมาดูสเปครายละเอียดของ Galaxy C ี3กันก่อนเลยละกันนะครับนี่นะครับตัวของกล่องเนี่ยนะครับกล่องนะครับถ้าคนไหนมองชีวิตจริงเนี่ยผมไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ กล่องมันจะแยกเป็น t ู o ทนครับเห็นไหมเป็นดําดําเข้มดําอ่อนเห็นไหมนะครับแต่ผมว่าเขาน่าจะสื่อของการพับได้ครึ่งจอนะในความคิดของผมนะครับแล้วก็ตัวแซดก็เป็นสีอย่างนี้เหมือนกันเนาะอันนี้ผมซื้อเป็นสีครีมนะสีครีมนะครับกล่องมันเลยกลายเป็นตัวแดสีครีมถ้าซื้อสีม่วงมันน่าจะเป็นสีม่วงนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะนะครับนี่ด้านข้างนะครับก็จะเขียนว,ว่า Galaxy C, C 3 5 3 5G นะครับด้านหลัง ก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นกล่องแบบรักโลกนะกล่องแบบอย่างเงี้ยรักโลกนะครับแต่ไม่รักคนซื้อนะครับผมเาจริงๆนะนะครับนี่นี่นะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ที่ผมซื้อมาที่เขาเขียนมานะครับผมซื้อจากช็อปค่ายโอเปอเรเตอร์ที่ผมใช้นะนะครับนี่สีครีมนะครับของผมเป็นรุ่นท็อปนะครับรุ่น256แรม8นะครับนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลยดีกว่านะซึ่งซึ่งครึ่งนี้ผมขอติ ขอเตะอย่างหนึ่งเลยก็คือซื้อมาเนี่ยโทรศัพท์ไม่มีแถมเคสมาให้ปกติซุซงๆมันจะมีแถมให้ใช่ไหมรุ่นแรกก็มีแถมนะแต่มารุ่นเนี้ยไม่มีแถมนะครับต้องซื้อเคสแยกนะครับแล้วเคสแบบที่แบบใส่แล้วดูไไปลอดภัยมันก็มีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะแล้วก็นี่นะครับมันนี่นะครับอันนี้เป็นเคสผมซื้อจากสูตรนะครับตั้ง990 <laughs> เคสแค่เนี้ยผมยังงงอยู่นะครับ นี่อันนี้จริงๆมันมีซองคุมเครื่องมาด้วยนะแต่ผมลองเล่นแล้วลองเล่นแล้วก็นี่นะครับมีนี่นะครับ,รบก็จะเป็นตัวเครื่องตัวเครื่องตัวพระเอกไว้ก่อนนะครับมาเอาตัวลองก่อนเปิดออกมาข้างในไม่มีอะไรแล้วนะครับลองเอาออกมาในซองเนี่ยเปิดออกมาครับนี่ข้างในนะครับก็จะมีบใบคูบ่มือนะครับผมคู่มือแต่ผมไม่น่าจะได้อ่านหรอ,อกนะครับแล้วก็ใส่ชาร์จนะครับเป็น C to C นะครับ USB C to USB C เนาะนะครับสายชาร์จยาวประมาณ1เมตรนะนะครับนี่แต่เราผมว่าถ้าคนไหนมีสายชาร์จก็คงไม่ได้ใช้อยู่นะฟ้าชาร์จตัวนี้นี่ของโทรศัพท์เครื่องนี้มัน15วนะัตต์ด้วยเนาะนะครับก็เรียกว,ว่าฟ้าชาร์จไม่ได้ละสิเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต้องเรียกว,ว่าแบบเป็นธรรมดาแนละ้วนะครับ15วัตต์เนี่ยเก็บเข้าไปเนี่ยแกะกล่องเสร็จแล้ว <laughs> เร็วไหมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับนี่ นี่นะครับจะเป็นเก้าเก้าเจ้ากาแล็กซี่ซีฟิปเนาะถ้าเป็น C4 เนี่ยนะครับกล้อง,กล,อง,ก,ลองกล้องมันจะเป็นกล้องแบบฝังนะอันนี้เป็นกล้องแบบโผล่พะห่ะเ,เลยนะครับนี่นี่นะครับโอเคเรามาเปิดเครื่องกันนี่นะครับนี่นะครับจะขึ้นว่าซัมซุงกาแล็กซี่นะครับผมไม่เขียนว่า C ีฟิปนะเขียนกาแล็กซี่เฉยๆนะครับ Security by น็อนะครับพ o ว e r by a บ d r o i d นะ ระหว่างรอเครื่องเปิดเนี่ยเรามาดูสเปคกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสเปคของตัวเครื่องนี้เครื่องนี้นะครับเปิดตัวเมื่อวันที่12สิงหาคมปี2021นะครับนี่ราคาเปิดตัวนะครับอันนี้ที่ผมซื้อเนี่ยเพราะราคามันดีด้วยนะครับก็คือราคามันเปิดตัวอยู่ที่ตัวรุ่น128นะ128แรม8นะครับนะครับเปิดตัวอยู่ที่สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทนะครับส่วนรุ่นท็อปเนี่ยคือสองร้อยห้าสิบหกจิกลำแปดนะครับเปิดตัวอยู่ที่สามหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทนะซึ่ง อ่จริงๆนะราคานี้ดีมากแล้วผมซื้อติดผมใช้สิทธิ์ซิลเน่ซื้ออีกนะครับราคาก็ถูกลงไปน,นั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมอันนะนี้ผมเอาแกะกล่องลงมาลองเล่นแล้วนะนะครับเมื่อคืนอยากลองเล่นคือตื่นเต้นจริงๆอ่ะเครื่องนี้คือตื่นเต้นมากๆนะครับนี่นะครับมีสีเปิดตัวรวันนั้นนะครับมีอยู่สีนะ่สีนะสี่สีนะครับก็จะเป็นสีดําสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีครีมคือสีที่ผมซื้อมาเนาะ สีนี่ไปแอบเหมือนกับอันนี้ผมขอพูดถึงแบรนด์อื่นนะสีแอบเหมือนกับ i p h o n e 12 Pro Max เหมือนกันนะแต่เป็น12 Pro m a x เวอร์ชั่นสีเงานะครับถ้าเป็น Pro m a x มันจะเป็นสีทองด้าน,นๆนะนะครับนี่นะครับส่วนมีอีก3สีที่ขายเฉพาะในเว็บไซต์ Samsung เท่านั้นนะครับก็คือสีขาวสีชมพูแล้วก็สีเทานะที่เปิดขายเฉพาะในซั s u n งช h o p เท่านั้นนะครับในเว็บของ a m s u ุงเนาะนะครับนี่นี่นะครับพับได้ นี่อันนี้คือสุดจุดที่ผมชอบมากนะครับนี่คือคนไหนชอบโทรศัพท์เล็กๆดูจากเครื่องนี้ได้เห็นไหมผมเยอะเนี่ยเห็นไจริงๆ2เครื่องเนี่ยไซส์จอเท่ากันนะแต่สั้มสวงอ่ะจอมันจะยาวกว่าเนะแต่จริงๆถ้าวัดในแนวทแยงคือเท่ากันนะครับคือห7จุด็ดนิ้วนะแต่เวลามันพับครึ่งหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยคือเก็บในกระเป๋าง่ายมากนะครับคือโทรศัพท์เครื่องนี้มันออกแบบให้ผู้หญิงใช่ไหมแต่ยอดขายคือผู้ชายซื้อเยอะครับเอาจริงจริง นะครับเพราะว่ามันผู้ชายมันชอบเก็บพวกของแบบไม่ได้ลุงลังมากคืออันไหนเล็กได้ก็จะซื้อแบบอันเล็กๆเอาไว้นะครับนี่นะครับแล้วก็เครื่องนี้นะครับใส่ซิมไม่ได้แบบ2ซิมนะแต่ถาดซิมเนี่ยใส่ได้เฉพาะนาโนซิมซิมเดียวนะส่วนซิม2ต้องไปทำเทตอีซิมเอานะครับนี่ไม่สามารถใส่ไมโครอิ c ีการ์ดแยกได้นะผมเลยซื้อเป็นตัว256มาเลยเพราะว่าจะได้เ็มเมลตนะแล้วก็เครื่องนี้นะครับกันน้ําได้แบบชั่วขราวกันน้ําได้ชั่วขราวคือ ไม่ได้กันทนน้ำนะครับกันการโดนน้ำนะครับในระดับ IPX8 นะก็คือการโดนเวลาแบบอาบน้ําน้ํากระเซ็นโดนฝนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ยคือไปได้กันการจุ่มน้ำนะครับกันการน้ํากระเซ็นมาเนาะนะครับนี่นะครับมาดูหน้าจอก่อนเลยแล้วกันนะครับหน้าจอนะครับเป็นจอ Dynamic Amoled นะครับผม 2X เลย24บิต16ล้าน4ีนะครับปิดเสียงก่อนลำคานนะครับแล้วก็จอแสดงผลนะครับเป็น HDR10+ นะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับเป็น Infinity O Display นะนี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่นี่นะครับเป็นอะไรเป็น Infinity O Display เนอะนะครับผมแล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Foldable Foldable นะครับผม Display ก็คือหน้าจอสามารถพับได้นะนะครับหน้าจอนี้ Refresh Rate อยู่ที่120เฮิร์นะก็ค่อนข้างถือว่าจอพับอะ <laughs> คุณต้องคิดด้วยนะครับว่ามันเป็นจอพับแต่มันทำได้120เฮิร์อะ ผมก็ทึ่งทึ่งเหมือนกันนะครับแล้วราคามันคำโขวปีที่แล้วด้วยนะที่ปีที่แล้วราคาเปิดอยู่สี่หมื่นสี่พันเก้ามาปีนี้เริ่มต้นอยู่สามหมื่นสี่พันเก้าก็คือแบบแล้วเป็นจอพับ์พอะคือราคาแบบถูกอะ series s ยี่สิบเอ็ดอะถูกอะยี่สิบเอ็ด ultra อย่างนะครับแต่ s ยี่สิบเอ็ด ultra เอาจริงๆถ้าพี่เทียบกันดีๆอจรอะ s ยี่สิบเอ็ด ultra คือสเปคแรงที่สุดและดีที่สุดนะครับนี่นะนะครับแล้วก็หน้าจอเป็น gorilla glass Victus นะครับผมมีส่วนด้านหลังเครื่องเนี่ย ทำจากกริลล่าการ์ดวิกตัสมือนกันนะครับนี่ส่วนขอบเครื่องทำมาแล้วก็ขอบเครื่องนะครับนี่ด้านหลังขอบเครื่องทําจากกริลล่าการ์ดเหมือนกันนะครับนี่พวกด้านหลังขอบเครื่องพวกนี้เนาะนะครับอันนี้จะเป็นกริลล่าวิกตัสนะขอบเครื่องนะครับทําจากอลูมิเนียมนะนะนะครับแล้วก็ความละเอียดจออยู่ที่พันแปดสิบคูณสองพันหกร้อยสี่สิบพิกเซลสี่ร้อยยี่สิบหกพพีไอนะครับจอจอมันก่อนลกันนะครับ จอเล็กแค่นี้กว้าง1.9นิ้วนะครับถือว่าใหญ่กว่าตัวเก่าตัวเก่าอยู่1.1นิ้วนะครับอันนี้จะอยู่ที่1.9นิ้วนะเป็นจอ Super AMOLED 24บิต16ล้านสีนะแสดงจริงๆมันก็แค่นี้แต่มันตั้งเป็น wallpaper ได้นะแบบ wallpaper นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูอ p อปชันนี้ตอนรีวิวแล้วกันนะนะครับแล้วก็ความละเอียดอยู่ที่2 6 0ค512พิกเซลนะครับมี แล้วก็ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น one ui 3.5 based on android 11คือโทรศัพท์เครื่องนี้ซื้อมามี android 11อยู่ในเครื่องนะครับ s t a p dragon 888, octa core อันนี้ step dragon สเปคเดียวกับนี่นะครับสเปคเดียวกับ c f o นะนะแล้วก็ gpu นะครับเป็น a d r e n o 660นะครับผมกล้องนะครับกล้องหลังทั้งคู่เป็น12ล้านพิกเซลทั้งหมดนะครับนี่ f 1 8นะส่วนกล้องหน้านะครับจะเป็นกล้อง10ล้านพิกเซล f 2 4นะครับผม แบตเตอรี่ให้ถือว่าให้มาค่อนข้างน้อยพอสมควรก็คือ3 3 0พมิลลิแอมแต่ถ้าเทียบกับจอพับคือที่โรศัพท์เนี่ยโรศัพท์อันนี้ไม่เป็นจอพับใช่ไหมแบตมันแยกอยู่คนล,ละครึ่งนะครับไปลองไปดูคลิปพวกที่เขาแกะเครื่องหน้านะแบตมันจะอยู่ตรงนี้1ก้อนกับตรงนี้หนึ่งก้อนนะครับมันแยกกันข้างบนเลยจะร้อนเป็นพิเศษเพราะแบตมันอยู่ข้างบนนะนะครับชาร์จมาึ่หวัตนะโอเคเดี๋ยวเราลองมาลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงเนะะาะเมื่อวานผมลองถ่ายรูปแล้วเห็นนะ อันนี้คือใช้กล้องหลังอันนี้คือใช้น,นี่ถ่ายนะครับจอเล็กเนี่ยคือข้อเสียมันคือเนี่ยเวลาใช้จอเล็กถ่ายมันถ่ายได้แค่ภาพเป็นสเกลสามต่อสี่เองอ่ะนะครับน,นี่นะครับส่วนการเก็บเสียงวิดีโอเดี๋ยวผมถ่ายมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะให้ดูนะครับเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยคือผมค่อนข้างชอบเหมือนกันนะนะครับนะครับนี่ซึ่งซัมซุงกล้องจะมีบิวตี้นะครับแต่อันนี้ผมปิดอันนี้น่าจะปิดบิวตี้อยู่นะ นี่กล้องหลังก็เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวผมลองถ่ายกล้องหลังให้ดูแล้วกันนะครับนี่คุณภาพของกล้องหลังนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมอันนี้ผมลองไปถ่ายข้างนอกดูมันก็โอเคนะนะครับแต่อันนี้คือที่มันดูลาย,ลายเพราะว่ามันนี้มันผมถ่ายจากมุงลวดนะนะครับนี่เว่ไถ่ายติดมุงลวดอื่นนะครับนี่ชอบอย่างหนึ่งฟังชันหนึ่งนะครับนี่ฟังก์ชันนี้น่าจะชอบคือกล้องมาอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเราพับมานี่นี่ มันจะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็บางทีเราถ่ายเซลฟี่อยู่ที่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันจะนี่นะครับมันอะไรเงี้ยคนบางคนข้างหลายบางทีชอบแอบมองเฮ้ยไอ้นี่มันแอบแบวไอ้นี่มันเอ้เก๊กท่าอะไรติ้งตองนะครับไม่อยากให้ใครเห็นอายกดลงครับตรงนี้จะมีปุ่มลงอยู่เห็นไหมกดนี่ไม่เห็นแล้วนี่จอมืดดูก็ดูดิไม่ต้องมายุ่งนะครับเตื้อถ่ายไปนี่นะครับฟังชันนะครับแล้วเครื่องนี้รองรับ5 g ด้วยนะครับนี่ อันนี้หลายคนไม่ค่อยพูดถึงเหมือนกันแต่ผมขอพูดถึงเลยแล้วกันนะครับคือในอันนี้เนี่ยคือเสียงวอลเปเปอร์นะครับนี่พี่เสียงวอลเปเปอร์เสียงเลี้เข้านะครับนี่เสียงเลี้ยเข้านะครับอันนี้เป็นเสียงเลี้ยเข้าอันนี้ใน S21 น่าจะมีนะครับก็คือ o v e r the Horizon by s นบายชูกา็นะครับก็คือเป็นคนออกแบบเสียงนี้เป็นคนที่อยู่ใน b t s นะครับผมอันนี้สาวๆหลายคนน่าจะชอบฟังชอบเสียงนี้กันนะเดี๋ยวเปิดให้ฟังแล้วกันนิดนึง ลืมไปปิดเสียงอยู่โอเคผมเปิดแล้วมานี่นะครับื่อฟังให้นี้พอนะครับผมแล้วก็ลําโพงนะครับออกเป็นดูโอสปีเกอร์นะครับ,ออก,รบก็จะมีลำโพงข้างล่างหนึ่งอันกับข้างบลน,นึอันนะนะครับข้ามน,นี้เสียงอันนี้ถ้าคนไหนใช้ iPhone อยู่แล้วไปใช้ซัมซุงเนี่ยเสียงเพลงออกจะแนวทุมท้มๆหน่อยนะไอโฟนจะออกแนวแหลมๆนะครับอันนี้ใน ขอบคิดส่วนตัวที่ผมใช้นะครับนี่แล้วก็เป็นเครื่อง 5G นะอันนี้คือตื่นเต้นนิดนึงอาจจะพูดแบบลิ้นรัวนิดนึงนะครับนี่นะครับด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นขอบอลูมิเนียมนะครับอันนี้จะที่เว้นที่ใส่ซิมนะนี่นะครับด้านล่างก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับแล้วก็ USB เป็น USB C แล้วพอตข้างในเป็นสียีไม่นะทําเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยพอตข้างในเป็นสีคทีไม่นะแล้วก็ลําโพงนะครับนี่อันนี้จะเป็นปุ่ม ปิดเครื่องเปิดปิดเครื่องนะครับแล้วก็เป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือขอบเครื่องเหมือนกันนะครับนี่สแกนลายนิ้วมือก็คือสแกนตรงนี้อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับข้างบนก็จะเป็นไมโครโฟนตัวที่2นะนะครับนี่เรามาดูสเปคอันนี้มาดูลองกล้องตัวนี้กันนะครับนี่รอนี่นะนะครับเราก็สามารถดูฟังก์ชันพวกการแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้ได้นะนะครับนี่บันทึกเสียงได้ด้วยนะครับผมนี่บางทีอยากเป็นอยากทําตัวเป็นนักสืบก็ทําได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้นะครับเวลาสว่วเราอยากกดถ่ายรูปเนี่ยที่เรากดตรงนี้ครับปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยสองครั้งมาถ่ายรูปแล้วนะครับแล้วเวลาเราอยากจะนี่นะเขาเรียกว่าวอะไรอยากเปลี่ยนเลนส์นะครับเป็นเลนส์ออตตร์ไวแบบนี่นะครับแต่ข้อเสียมันคือการถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าตัวนี้เนี่ยจะถ่ายได้แค่ภาพมันจะอยู่แค่สามต่อสี่เองอะมันไม่ใช่สิบหกต่อเก้าหรือไม่ใช่ที่เราคุ้นเคยกันนะครับมันจะเป็นภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ี่เวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมนี่เราถ่ายรูปเราก็แคท่ทำนิ้วอย่างนี้ทำมืออย่างเงี้ยนะครับคือมันค่อนข้างเท่มากอยากถ่ายวีีโอถ่ายได้นะครับนี่นะกดนี่นะครับอันนี้ก็เราถ่ายวีดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับก็เทสเสียงของซีฟิไปเลยแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเสียงโอเคไหมนะครับพูดอันนี้อะไรชัดไหมนะครับเวลากดก็กดปิดไปเลยนะครับ นี่เปิดกล้องมามันก็ต่อให้นะครับนี่เราปิดน,นี่นะครับเห็นไหมผ้ามันจะเป็นสีเลี่ยบสตุรัสนะครับที่เราถ่ายกันเห็นไหมเห็นไหมนะครับอันน,น,นี้อันนี้เป็นภาพที่ผมเปิดจอนะถ้าเราปิดจอมันจะอยู่แค่น,นี้นะนี่ลองฟังเสียงได้วิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับก็เห็นเสียงของสีฟิล์มไปเลยละกันนะครับว่ามันเป็นยังไงเสียงโอเคไหมนะครับพูดอันนี้คือเรื่องวิดีโอเนี่ยคือไว้ใจสุง,งได้สุง,งมันทําได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่กล้องถามว่าซูไอโฟนได้ไหมก็ต่อกันตามตรงก็ใช่ก็ มันก็ไม่ได้นะครับผมนี่มันก็สู้กันไม่ได้แล้วเพราะไอโฟนมันขึ้นชื่อเรื่องกล้องดีกว่าแล้วดูจากเลนก็ได้นะครับเลนเห็นไหมไอโฟนะ iPhone ใหญอ่อีกนะครับเพราะว่ากล้องมันอัดแน่นกว่านะโอเคแล้วก็กล้องขอซีฟิปเนี่ยอันนี้เห็นเพื่อนผมพูดเหมือนกันนะว่ากล้องมันไปแอบคล้ายกับ iPhone 11ซึ่งโทรศัพท์เดี่ยวนี้มันเป็นอย่างนี้กันหมดแล้ว <c oughs> นะครับโอเคนะครับนี่ถ้าคลิปนี้ผมผมก็คลิปนี้ผมพูดเร็วไปขออภัยด้วยนะเพราะว่ารีบจริงๆนะครับกล้องแบตก็จะหมดด้วยแล้วก็ติดเต้นด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอยา่าและอยา่อยา,ยาลืมนะครับกดไลค์กด like, แชร์กดซับสไครป์เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายเสือแกน next time